สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังแม็ค คันเร่งจม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ ก็ได้ฤกษ์งามยามดี ฤกษ์งามยามดีคืออะไร มาทำงานแล้วครับผม <laughs> นะครับ ก็ เสี่ยมาร์คเนี่ยมาทำงานปุ๊บเสี่ยมาร์คพา มาดูรถเลยครับผม มาดูรถที่ อู่อะไรนะพี่ มาดูรถที่อู่ไพฑูรย์ โอ้โห อู่ไพฑูรย์โอ้โห ตอนนี้พิกัดอยู่ที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมนะฮะ อู่ไพฑูรย์นี่ เขาก็จะอยู่ข้างในนิดนึงนะครับผมจะเป็นถนน ไม่ใหญ่มากนักเข้ามาเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นถนนแบบ หมากัด ใจเย็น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 พี่มาร์คใจเย็น
ปิดเพลงก่อน
ดูโอ้โห ว้า ได้สัมผัสก็คือ เป็นบุญอย่างยิ่งโอ้โห ใหม่เลยครับผม XZ 360นะครับ อีซู ใหม่ล่าสุดนะฮะ ที่วัยรุ่นชอบเลยแบบนี้นะครับ อีซู 360ว้าว ตอนนี้เป็นสองคันหน้าของ ฮีโน่ ซีรีส์500นะครับผมนะฮะ ตัวใหม่ล่าสุด เลยก็ว่าได้ FM 1A นะครับ 344 คือ ที่อู่นี้นะครับผมเขาก็จะทำเกี่ยวกับ เลื่อนช่วงหรือว่า สองคันหน้าถุงลมอะไร เยอะแยะทำได้ทุกอย่างครับผมที่นี่อู่ต่อรถ แบบสุดจริงครับ ผมเห็นแล้วแบบมีแต่รถใหม่ๆทั้งนั้นเลยมาทำ ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะ ผมดูเข้ามาในอู่ ผมเห็นรถใหม่ๆทั้งนั้นแล้วก็จะมีรถ ประกอบนอก รถประกอบเขาก็ มา ทำเหมือนกันนะพวก นี่เห็นไหมเขาจะมาทำ เกี่ยวถุงลมพวก คันหน้าสองคันหน้า อะไรประมาณนั้น นี่รถเสี่ยมาร์กอยู่นี่เอง เห็นไหมรถเสี่ยมาร์กตอนนี้รถเสี่ยมาร์กใกล้จะ เสร็จไปที่เรียบร้อยเห็นไหม จำกันได้ไหมครับผมจำกันได้ที่ว่า จอดอยู่บริษัทไหม270นะครับผม270 ยูโรวันนะครับ แปลงร่างแล้วเป็น10น็อตนะครับผม เปลี่ยนเป็นเบรกแห้งใช่ไหม เบรกแห้ง โอ้โห พี่มาร์กบอกเปลี่ยนเบรกแห้งเลย สุด ใช่ไหมเอาให้สุดใช่ไหม นี่เป็นเบรกแห้งคือย้ายถังน้ำมันบน มาบนเนี่ย
มันไม่มีที่
บนแท่นตรงเนี้ย
ถังลมสิ
อันนี้คือเป็นรถดำนะนี่ ถังไฮดรอลิกจัดไฮดรอลิกเลย คือมาวางไว้บนนี้เลยนะครับผม
ติดเครื่อง
เพราะว่าถ้า
อนุญาตหนีบ
อ๋อครับผมได้ครับ คือสตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อสตาร์ทดู เอาสตาร์ทเบิ้ง พี่น้องนะครับ270นะครับพลัง270นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็หุ้มใหม่นะ นี่ หุ้มใหม่เลย น่าจะเป็นของงวดเฮงเอ้ยของอะไรนะ อูนบ อูพนมอูพนมนะครับผมหุ้มใหม่เห็นไหม นี่ก็ อันนี้อันเดิม อันนี้ที่มาจากบริษัทเสียมาร์คใส่นานละ แต่มาย้ายคานนะฮะคือหลักๆเลยมาย้ายคาน ไม่ใช่ย้ายคานคือ มาเติมคาน ไม่ใช่ย้ายนะมาเติมคาน เติมคานเป็น12ล้อ
ไปดูเขากลึงเนี่ยเครื่องกลึงครบอ่ะไม่ต้องไปพึ่งใครอ่ะนั่นมีเครื่องกลึง
ครบอ่ะ สุดจริง นะฮะ
เนี่ย
จริง
มีที่ไหนเขาซื้อกันขนาดนี้ดูตู้เชื่อมเนี่ย
โอ้โห ตู้เชื่อม สุดจริงตู้เชื่อม ทำไมใหญ่ขนาดนี้เนาะตู้เชื่อมแบบใหญ่มาก
นี่ปล่อยเส้นเอ้ยไม่ใช่ปล่อยเส้นไอ้ปล่อยเส้นเนี่ย
อ๋อเขาไล่เบาใช่ไหมครับ นี่นะเขากำลังจะประกอบเลย เชื่อมใส่ เห็นไหมเขาจะทาบ โอ้โหไล่เบาเลย ตัวนี้ไล่เบาเลยนะครับผม นี่ครับผมนี่360ตัวนี้ก็มาต่อ เหมือนกัน อันนี้คานหรือเปล่ามายัดคานใช่ไหมครับ
รถใหม่เลยป้ายแดงยัดคานเลย
ถุงลมนะครับผมถุงลมนะ ป้ายแดงเลยนะครับผมมายัดคานเหมือนกัน แต่ของเรานี่270ยัดคานนะครับ เห็นไหม โคตรเท่อะ10น็อตอะ อ๋อเดี๋ยวเขาจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับผม ถังน้ำมันก็ พี่มาร์ค ถังน้ำมันเดิมไหม
ไม่
ไม่
ถังน้ำมันเดิมแค่200 ลิตรอะ
เหรอเออใช่ถังน้ำมันไม่ใช่ตัวเดิมเนาะ
เออ
อ๋อ
ผมก็เปลี่ยนมารอบรอบเนียนๆ
นี่ครับผม ถังลม ก็ต้องย้ายมา turn กันตรงนี้นะ ย้าย
ผมไว้จะเปลี่ยน
โอ้โหนี่270จัดเต็มระบบ คือคันนี้เขาจะเอาไปวิ่ง อะไรอะพี่วิ่งดำใช่ไหม วิ่งดำนะครับผมอาจจะมีอ๋อนี่ครับผม สุดจริงครับผมนี่ฮะเจ้าของอู่เลย จริงครับพี่ อ๋อ นี่คือ เตรียมจะสตาร์ทเครื่องให้เราฟังเสียงนะครับผม อู่ไพฑูรย์
เจริญยนต์
อันนี้เป็นใช้ยาง R156 นะครับ R156
บิสโตนหน้าหลัง
บิดตัวหน้าหลังเลย R156 เหมือนกันนะครับ เบรกแห้ง แห้งสนิท จัดเลย
แต่นี่มันไอเนี่ยมันใส่ตัวเปล่ามา
โอ้อันนี้ต้องไปล้างใหม่แล้วเนี่ย เลอะแล้ว เอาเดี๋ยวดูสตาร์ทเครื่องครับ อ๋อ สตาร์ทแล้วครับ โอ้โห บึ้มเลยนะ จำกันได้ไหม27ในวันนั้น ก็จะเปลี่ยนโฉมในวันนี้แหละนะครับ ขาดคนขับนะครับผมคันนี้ขาดคนขับนะบอกเลยขาดคนขับ ทะเบียน711188โอ้โหทะเบียนสวยด้วย ป้ายเหลืองครับผม โอ้ สุดจริง นี่ เขาสตาร์ทเครื่อง warm เครื่องแล้วครับผมนะฮะ เดี๋ยวพามาดูตัวนี้นะฮะ S700 นะครับ S700 คันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ ไม่แน่ใจแต่ว่า ผมจะให้มาดู อันนี้อีกเนี่ยนี่ใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะนี่โอ้โห ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้ไพฑูรย์ เจริญยนต์นะครับ โอ้โห เครื่องมือแบบครบครันมากแบบ ดูแล้วแบบมาตรฐานนะครับมาตรฐาน สุดๆเหมือนกันแหละนะครับ ผมบอกเลย นะครับ แต่ว่า เอานี่ยัง8น็อตนะยังเป็น8น็อตอยู่ เห็นไหม8น็อต สองคันน่าจะเป็น10น็อตละ เบรกแห้ง เป็นเครื่อง คือแบบฟิตมากอ่ะ ไม่มีเยิ้มครับผมเครื่องไม่มีเยิ้ม สุด
เร่งเครื่องตรงไหนวะ
ฮะ นั่นๆตรงนั้น
ไปดู
ไปดู
นี่
พัดสิ เอ้ย นี่เป็นไงล่ะ ดังยิบหายเลย โว้ เสียงยังดุครับผม จะได้ ไฟโลดแล่นบนถนนตอนไหน มาดูกันอีกไม่นานนี่แหละ ขาดคนขับนะคันนี้นะ บอกเลยว่าขาดคนขับคันนี้ หล่อเลยทีนี้สองคันหน้า10น็อตหน้าด้วยโอ้โห แจ่มเลยแบบนี้ สุดจริง ดู ไม่ดูก่อน มาดู ดูดิเครื่องกงเครื่องกึงแบบ ใหญ่มากอ่ะ แล้วคือมาตรฐานมากอ่ะใช่ไหม สุดจริง
ดูช่างเลยนะ
โอ้
มือสักอย่างเท่เลย
เหรอ โหนี่ วัยรุ่นสร้างตัวครับนี่เห็นไหม พวกเขาทำแบบมาตรฐานเนาะ เครื่องกงเครื่องกึ่งครบเครื่องครบคัน
นี่ผมธรรมดาที่ว่าลองถ่ายน่าจะภาพสวยนะเนี่ย
นี่ครับสภาพ ในอู่เลย แล้วอันนี้เป็นไง คันนี้เขาจะทำ12 ล้อหรือว่า
ไม่ทำ
ตาม10 ล้อต่อเฉยๆต่อดัมเฉยๆมาต่อดัมมานะ
ต่อ
อ๋อ คันที่5รถข้าวน่าจะเป็นต่อคอก เกษตรหรือเปล่ารถข้าวเนี่ย
นี่นะซับเฟรมวาง ลาง
ยาว6 เมตร 20โอ้โห6 เมตร 20เลยนะครับ ซับเฟรมวางดำ ซับเฟรมวางดำ ราง4
แล้วทำแค่นี้แล้วก็ไปเปิดอู่ต่อ
ตัดท้าย ลากข่วงโอ้โห
แต่อู่เราบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นต่ออู่ไปเขาเป็นความลับ
สวยจัด อ๋
เป็นความลับ ของลูกค้าเขา
อ
ไม่บอก
ทำไมมันสวยแท้
เขารู้
ได้จับก็เป็นบุญแล้วเนี่ยได้จับ360ตัวใหม่ล่าสุดก็เป็นบุญแล้วนะครับ สุดจริงดู อันนี้ใช้เวลาทำกี่วันละ ประมาณกี่เดือนพี่
หนึ่ง
ฮะ
เดือนนึงแล้ว
เดือนหนึ่งเหรอเดือนหนึ่งเสร็จเร็วนะเนี่ย
นี่ต้องมุมตาจับอันนี้ข้ามเวฟ110คันหนึ่ง
ใช่เหรอ เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่รู้น่าจะพอๆกับโนมิเนเตอร์มั้งมีเดย์ไลท์เนี่ย
เหรอโอ้สุดจริง
มันจับมอไซค์เวฟคันหนึ่งแล้วมั้งอะ
เหรอ
ติดตามไปเนี่ย
ว้าว มีแต่รถใหม่ๆเลย อันนี้หาคนขับอีกใช่ไหม นี่เป็นไงล่ะเนี่ยคันนี้หาคนขับนะครับผม ถามทักมาถามแม็คคันเร่งจมได้24 ชั่วโมง นะครับดู อันนี้คือยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จจะรอกว่านี้อีกนะฮะ ก็จะมีแต่งนู่นแต่งนี่อะไรเนี่ยฮะก็คือ หลักๆเลยมาที่นี่ก็คือเสริมคาน เบรกแห้งย้ายทางลงทางลมอะไรเนี่ยนะฮะ เสริมเข้าไปนะฮะ เขาเรียกว่า เสริม ให้มันได้น้ำหนัก ขึ้นมานะฮะเพื่อลากสองเพลานะครับ เพื่อลากหางสองเพลามันก็จะได้50 ตัน 500เหมือนกันนะครับ มันต้องเล่นแบบนี้แหละนะฮะ ยุคนี้มันต้องใช้สองคันหน้าหัวลาก ดัมเซมินะครับมันถึงจะ วิ่งงานวิ่งการเนี่ยนะฮะมันก็จะได้น้ำหนัก ได้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับผมนะ ถ้าจะเอาแบบ18 ล้อ semi dump เนี่ยนะฮะ มันได้น้ำหนัก น้อย นะครับ เราก็เพิ่มคานมา น้ำหนักมันก็ไม่เยอะมากมันก็เพิ่มมาอีก ตั้งเยอะนะครับผม จากได้45 ตัน มันก็จะเพิ่มมาเป็น5 ตันนะฮะ5 ตันกว่านะฮะ5 ตันหน่อยๆ โอเคเลยแบบนี้นะครับ ก็เบาด้วยแหละ270เนี่ยเบา นะครับ แต่อู่ก็มาตรฐานนะครับผมมาตรฐานมาก แบบ อ้าวอันคันนี้ก็ทำมานี่เหรอ รถข้าวเหมือนกัน6 เมตร 20มาต่อคอกนะฮะ6 เมตร 20เหมือนกัน เสียมากไปไหนละ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับละนะฮะได้กลับ ไปซื้ออะไรต่อครับผม เดี๋ยวไปดู ไปสอบถามเจ้าของอู่ นี่ มาดูอันนี้ล่าสุดเลยไหมครับเข้ามาล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้มาล่าสุดเลยนะครับผม ฮีโน่ FM 34ใช่ไหม FM 1A 34มาเสริมคานใช่ไหมครับ
อ๋อ3 3 4
อันนี้มาเสริมคานเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อถุงลม
เริ่มครับเริ่ม ครับ
ยกล้อ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ ช่วงนี้ต้อง มากระแสมาแรงเลยไอ้สองคันหน้าเนี่ย ผมบอกเลย คือมันได้น้ำหนักเนาะ
ครับ
เราไปลาก semi dump อ่ะมันจะได้น้ำหนัก
ครับ
เพิ่มขึ้นมา50 ตัน500ก็ถือว่าได้ราคาเวลาไปวิ่งงานแบบ
แล้วแต่ต้องการไหนจะเติมแบบไหนก็เรื่อง
เนาะ ที่นี่ทำได้หมดเนาะ
ได้ครับ
โอ้โหจัดให้หมดเลยจะแต่งแบบไหนแนวไหนได้หมดจัดให้หมด
เออ
อู่ไพเทอ
อู้เลยอยู่ในป่าแต่
อยู่ในป่าไม่ป่ามากหรอกครับผมก็ติดถนนอยู่นะแต่มันเข้ามาเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้ามานิดนึงนะครับพิกัดที่บ้านอะไรเอ่ยตรงนี้
บ้านน้องแหน
น้องแหน
ครับ
อ๋ออำเภออู่ทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เขตอำเภออู่ทองนะครับผมนะ นี่ฮะถ้าจะสนใจ
พาวันใจก็ได้ทำรถป้ายแดงเข้ามาตลอด
มาทำนะฮะ โอ้อ๋อมาทำรถป้ายแดงตลอดเลยใช่ไหมครับ โอ้โห
รถเก่าก็รับครับ
สุดจริงอ๋อรถเก่าก็ทำเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่
ที่ เสี่ยมาร์กมาทำนี่คือ เอารถ27มาทำก็ย้ายได้เหมือนกันทำได้หมดครับผมที่นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นอู่ต่อรถนะฮะต่อรถต่อดัมต่อพ่วง นั่นแหละทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับรถบรรทุก
แต่ตอนนี้ไม่ ได้รับงานดำนะครับมาพอดีมาทำงานตัวนี้
อ๋อ อ๋อก็เข้าเยอะเหมือนกันนะครับเนาะ
งานก็ลูกค้ามีตลอดนะครับ
อ๋อ นะครับ
เสร็จชุดนี้ก็มีเข้ามาอีก
ครับ อืม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเยอะมันไม่ใช่มีตลอด
อ๋อ
ครับนี่เขาเรียกว่าเยอะ
จำไม่ทันก็ปฏิเสธลูกค้าไปเลย
ครับ
ผมว่าไอ้คำว่ามีตลอดมันก็มาอยู่แค่2-3 คันนะเขาเรียกมีตลอดไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีเยอะ
อ๋อ
จอดล้ำมาขนาดเนี้ยเขาเรียกว่าเยอะแล้ว
อ๋อแจ๋วเลยแบบนี้เนาะ
นี่สังกัดอะไรวะ
แม็ค คันเร่งจม
อ๋อ
ที่ปามัน
สนใจเรื่องไม้แล้วทีนี้ครับผมสนใจเรื่องไม้แล้ว ให้มันหมุนได้ใช่ไหม
นะ
หมุนได้เนาะ
ได้
โอ้โห
ได้
นี่บอนไซ
ได้
อ๋อ อันนี้ราคาเท่าไหร่อะซื้อ ตีราคาไม่ได้
ไม่มีราคา
ไม่มีราคาใช่ไหม
ใช่
คือความสวยงามแล้วก็เราชอบด้วย
ใช่
อ๋อ
เราชอบ ถามว่า ผมค่าย1 ล้านบาทอ่ะ ไม่มีใครมองหรอกแต่ถ้าคนเขา
ครับ
มันเล่นอ่ะ
ชอบอ่ะ
ครับคนเขาชอบมองเกินนั้นอีก
ใช่
มองเกินค่าตัวนั้นอีก
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอ้โห
มันเป็นอย่างนั้นไอ้เรื่องแบบนี้นะ
ใช่ครับก็เหมือนคนชอบรถ
มันพระก็เหมือนกันใช่ไหม
ครับเหมือนรถเหมือนอะไรแหละนะฮะ
มันพระองค์ 10 ล้านเงี้ยถ้ามาเราไม่ชอบ
ครับ ใช่ครับ
10 บาทกูยังไม่เอาเลย
<laughs> โอ้นี่ครับเจ้าของอู่นะสุดจริงนะครับผม นี่ติดต่อได้ครับผมนะมาทำรถที่นี่นะเบอร์โทรอะไรครับผม
087
087
037 5424
037 แล้วก็
5424
5424นะครับผมเอ้ยติดต่อได้ครับผม ไม่ว่าจะ เลื่อนช่วงทำคงทำคานอะไรเงี้ยนะฮะ เสริมคานยกลงยกล้อนะฮะ ทำได้หมดนะที่นี่
step เดียวกับ
ต่อ step
เบิกศูนย์ใหม่อ่ะ
สุดจริงนะเนาะ
คานอ่ะ
step เดียวนะเอาดูรายละเอียดก็รู้แล้วนะฮะว่า แบบไหน
ไม่แหก ไม่ห่าง
ไม่แหก ไม่แหกไม่ห่างอะไรเนี่ยนะฮะ
เรียกไม่แหกไม่ห่าง
สุดจริงนี่เห็นไหมถ้าทำระบบ
ลองจับเลยว่าที่เดี๋ยวมันไปกระทบ มันจะไปกระไม่ได้
สุดจริงนะฮะ
ไม่อยากกระทบใคร
มันต้องอยู่ที่งานที่จบแล้วนี่มันยังงานยังเก็บไม่จบ
ครับ ครับอ๋อมันต้องดูจบแล้วนะฮะแล้วไปจอดที่ศูนย์ <laughs> สุดจริง
แล้วก็จะรู้ว่าอ้าวรถนี่มาจากศูนย์เลย
ใช่ ศูนย์ของแท้หรือเปล่า <laughs> โอ้โห
จากศูนย์อ่ะศูนย์มาพัก
ตัวตั้งตอน มันจะเข้าไปคุมว่าเราต้องใช้ลมเท่าไหร่เท่าไหร่นะเข้าไปคุมเลย
อ๋อ
ที่ซื้อมาลองใช้มันเป็นไอตัวตั้งกอแล้วมันเป็นกล้วย ผมก็คล้ายๆของลงมาที่มันเป็นตัวดักน้ำ
ถ้าเป็นมันเป็นช่วงสั้นนี่ก็คือต้องย้ายถังลมขึ้นใช่ไหมครับถ้าเป็นช่วงสั้นนะ
ซื้อมาลองดู
ถ้าทางเราเราจะไม่เอาทั้งลมขึ้นเลยแต่ที่อื่นเขาเอาทั้งลมขึ้นเพราะช่วงล้อเขามันห้างไง
อ่า อ๋อ อ๋อ ครับ
พอช่วงล้อห้างเราก็จะใส่ไม่ได้ไง
อ๋อ
แต่ของเราช่วงล้อเราจะแคบไปหมดเลย
อ่า
เราก็จะใส่ทุกไอ้ทั้งลมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตลอด
อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ทั้งน้ำมันเราก็อยู่ได้
อ๋อ อ
แต่ถ้าน้ำมันเราจะได้มันจะได้อยู่ที่350
350
ไม่ถึงรถช่วงล้อแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าช่วงล้อแบบนู้นต้องเอาถังน้ำมันขึ้นบนเพราะมันลงไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะเอาลงต้องเป็นถัง300ที่ลูกแคบลงอีก
ใช่ครับ
ก็จะลงทางได้
ถังอ้วนๆเนาะ
ใช่ครับ
ถังกลมอ้วน
ถูก
มันก็จะ พอดีนะฮะ นี่เห็นไหม โอ้โหใหม่เลย อันนี้คือคันหนึ่งคันหนึ่งนี่ทำประมาณ เดือนเป็นเดือนเป็น2 เดือนไหมนานขนาดไหน
จริงจริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนนะ
ถ้าไม่มีการเกียร์มาไล่นะเกียร์มาไล่ไอ้ชุดเนี้ย
อ๋อ
ทางนี้ไม่มีปัญหาต้องทำแล้วนะ
อ๋อต้องเอาไว้ละ
ปัญหาน้ำท่วมเรา
ปัญหาน้ำท่วมที่นี่น้ำท่วมเลยเนาะ
มันเลยเยอะจอดอยู่แต่มันไม่ได้เห็นหรอก
อ๋อโอ้
น้ำมันท่วมที่นี่ไง
อ๋อ
งานก็เลยค้างอยู่
ครับผม
ไม่ใช่ช่วงโตทั้งนั้น
พอไอ้คันนู้นค้างไปแล้วผมรับป้ากำนันไปแค่เดือนเดียวเองนั้นเลยเลื่อนอีกเลย
ครับผมไม่เป็นไรนะ
น้ำท่วมเหมือนกัน
ก็คือน้ำท่วมนะฮะปัญหาเลย ไปฮะไปไหนมาไหนยากด้วยเนาะซื้ออารมณ์อะไรยากนะ มันท่วมประมาณ
เราทำงานไม่ได้ไงนะมันช่วงเราทำงานไม่ได้เลย
อ๋อฮะมันเป็นปัญหาเลยโอ้โหทำงานไม่ได้เลย
เรียกเวลาเป็นเดือนเลย
อ๋อ
มอเตอร์เพิ่งกึ่งพังเลยน้ำเข้าไปอ่ะ
โอ้นี่ครับ
แล้วดูเข้าเกือบครึ่งอ่ะ
โอ้โห อันนี้เราทำเพื่อก็ไปจอดที่ศูนย์เลย
เดี๋ยวเลยทางไอ้ตุ้นพ่อจะมีคนมารับ
มารับไปเลยจอดใหม่เอี่ยมเลยจอดอยู่นู่นเล่ย
ไม ใช่จอดไม่เอี่ยมมันรถพวกนี้มันมีเจ้าของอยู่แล้ว
อ๋ อมีเจ้าของอยู่แล้วเอาไปจอดโชว์ที่นู่น
ไม่ใช่มันมีเจ้าของอยู่แล้วพอไปเขาก็ไป
<laughs> อ๋อ
เก็บระบบ
ครับผมอ๋อเก็บระบบน้ำมันอีกทีหนึ่ง
น้ำมัน แล้วเขามีห้างอยู่แล้วเขาก็ล้างห้างไว้อยู่แล้ว
อ๋อหางก็มีอยู่แล้ว เป็นหางเซมินะ
รู้สึกว่ารถชุดนี้มันจะเป็นชุด
ถ้าทำแบบนี้นะฮะส่วนมากจะเป็น
คน
semi dump เลยนะฮะ
ใช่
ส่วนมากเลยนะฮะ semi dump นะครับผม นี่เดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออะไรอีกทีนึงกับเสี่ยมาร์กนะครับผมนะฮะ ต้องเดินทาง กันต่อไปนะครับผมนี่ก็คือ เป็นวันที่ผมมาทำงานนะฮะเสี่ยมาร์กก็พามาดูรถนะฮะที่
นี่ไง32 ตัวใหม่คัสซี่ใหญ่
จะเอาออกจากอู่
ที่เห็นมาใหญ่แล้วเนี่ยบึ้มบึ้มบึ้มเลย
ที่ออกจากอู่นะครับผมที่จะเอาออกจากอู่จากที่อู่ ไพฑูรย์ เจริญยนต์นะครับผมนะ นี่เราเอา4ประตูมานะฮะ วีคอร์ส4ประตูมานะครับผม เอานะครับผมนะจะได้เดินทางกันต่อครับผมไปครับผม let's go.